สวัสดีจ้ายายพาสอย
มันแก่สอยไม่ขาด มันแก่มันแข็งแล้วมันไม่ยอม
ใช่ไหม
จ้ะ
อ้าวมันลงมาทั้งพวงนี่
มันแก่แล้ว ไหนนะ ฉันเก็บให้นี่ฉันจะอ่อน ไหนให้แก่ละมุด แก่กินไม่ได้ แข็งแล้ว
นี่ค่ะเพื่อนๆ
เออ
โชย
อันนี้อ่อน
นี่ เก็บลิ้นฟ้า นี่ค่ะ มาสอยเพกาเขาเรียกเพกา เขาเรียกเพกา
แข็ง
แก่ก็ไม่เป็นไร ถ่ายคลิปเฉยๆดอกมันก็ไม่มีให้เราเก็บทำ
นี่ละมุดต้องผิวเหลือง ละมุดต้อง
มาถือเดี๋ยวคนนี้เดี๋ยว
อืม
เนี่ยค่ะ ละมุดเขามียาง ต้องนี่ พามาเก็บละมุดนะคะ เพื่อนๆเก็บละมุดด้วยเก็บเพกาด้วยเมื่อกี้หล่นลงไปตรงนั้นอันนึง
กินไม่ได้
เดี๋ยวเอาตะกร้าเก็บก่อน
แข็ง
ไม้เก็บก่อน เพื่อนๆ แม่ไม่กินเหรอหรือกินอยู่
อะไรนะ
กินไหมเพกา
กินแต่ว่ามันก็อิ่มเนาะเบื่อ มันมันแข็ง
คลิปนี้ก็เก็บเพกา
เอออันนี้ปอกกินได้ปอกอันในมัน
มา
ในมันที่มันปอก
เก็บเพกา เก็บ
ละมุด
ละมุด <laughs> วันนี้ พริกก็มีเก็บนะคะแต่ว่าไม่ไม่ไม่ได้เก็บ ขอบคุณนะคะที่รับชม นู่นเขามี เขาอยู่สูง ยายไม่กินแต่คุณตาเขากินเนี่ยคุณตาเขากิน ผักเพกา มะเขือก็มี ละมุดก็มา <laughs> ขอบคุณนะคะที่รับชม บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าจ้า